มามาต่อต่อต่อ มันคาใจ ลงแล้วลงอีก ไป รู้แล้ว ไปยังไง วิ่งยาวเลยลูก วิ่งยาวเลย วิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาวไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องสนใจ เดี๋ยวเปลืองมานาวิ่งยาววิ่งยาว ไอเดินวนหาซะต้องนาน โอ้โห เดี๋ยวโผล่มาก่อนโผล่มาก่อน อ๋ออันนี้เหรอ แพทแพทเบอร์ ใช่ไหมอ่านแล้วแพทเบอร์ใช่ไหม โอ้ เออ
You asked for it.
ท่าหินใช้ไม่ได้ เออ เออ เปลี่ยนเป็นน้ำแข็งก้อนเลย ไอ้ยาแข็งเลย มิส เออเออ แข็งไว้ ปึ๊บ เออเออ หันมาดูอีกทีเลือดจะหมดซะแล้ว ใจเย็นใจเย็น อย่าล็อกอย่าล็อกอย่าล็อก ตีเลย
Water.
อ่ะเสร็จแล้วตัวเออ สองตัวเหรอ ตัวเดียวหรือตัวเดียว อืมลุมตีลุมตี ต้องใช้เวทจริงนะ เอออ่ะ มีช็อกโกแลตเกิน ไหน ไม่เห็นมีใครเลย อ๋อกลับไปหามุกเกิล
Now the Moogles can come back to the village.
ทีนี้พวกมุกเกิลก็เดินทางกลับมาที่หมู่บ้านกันได้แล้วสินะ อ๋อ ตรงนี้คือหมู่บ้านของมุกเกิลงั้นเหรอ ฮ่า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 ยังไม่ได้เก็บอ่ะเนี่ย เออ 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 สนับมือได้รับการเพิ่มพลัง อ๋อ อัพของได้แล้วสิเนี่ย โอ้ ขวาน ไม่มีดาบเลยเหรอ ไม่มีดาบเลยเหรอ อะลุง เอ๊ะ ขวานมาเลเวลสามอย่างเนี้ย อ๋อ รออยู่เลย จะให้ตีอาวุธอันไหนล่ะ อ่า เมื่อกี้บอกสนับมือใช่ไหม อ่า สนับมือกับขวาน ผู้กล้าได้เวลาเปลี่ยนอาวุธแล้ว อืม เอ่อ เปลี่ยนเป็นขวาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ขวานไปเลเวลสามได้ จะได้มีอานุภาพในการทำลายล้างขึ้นมาอีกหน่อย ตีบ้าบอเหลือเกิน เปลี่ยนจากดาบเป็นขวานแล้ว มา อ่ะ มีอะไรขายบ้าง
Going on a trip? I'm
ดูดิ
special deal for busy travelers.
อ๋อ เซฟ มีเซฟด้วย
I'll even save the day from you.
เหรอ ซื้อของก่อน อืม ดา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  โอ้
Anything else?
วนอยู่หลายรอบกว่าจะผ่าน
Be seeing you.
แล้วมาอีกนะเหมียว อ่ะ มาอีกเลยแหละ
Going on a trip?
ตรงนี้เลยแหละ
Special deal for busy.
เซฟ หลังจากหลงมาครึ่งค่อนวัน
Ugh, my head.
โอ้ ปวดหัว โอ้ผมไปอี้เป็นไร
What is it?
เป็นไรไปน่ะ
Wow!
อ้าว
Now I can remember everything!
ความทรงจำทุกอย่างกลับมาหมดแล้ว
Tour through the seasons from spring to winter. Once you reach spring again, the village will appear.
ถ้า เที่ยวไปใน ฤดูต่างๆจาก ฤดูใบไม้ผลิแล้ววนไปจนครบปีจะกลับมาที่หมู่บ้านทูตได้ <coughs> ขออภัย ออกเสียงผิด หมู่บ้านทูตที่ไหนนะ พูด ถ้าเที่ยวไปในฤดูต่างๆจากฤดูใบไม้ผลิวนไปจนครบปีจะกลับไปที่หมู่บ้านพูดได้ อ่ะ ได้เบาะแส เขาให้เราเดินวน จากฤดูใบไม้ผลิ อ่านี่มันฤดูอะไรเนี่ย อ่า เดี๋ยวนะ วิ่ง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  นี่มันฤดูร้อนเปล่าวะเนี่ย ใบไม้แดง อ่าใบไม้แดงน่าจะเป็นร่วง มันต้องเริ่มจากอะไรก่อนนะ <coughs> ฤดูหนาวโอ้โอ้ปูปูปู นี่ฤดูหนาว ต้องผลิก่อนใช่ไหม เขาบอกให้วน อ่ะอันนี้ผลิ ผลิสิ ดอกชมพูชมพู ผลิแล้วร้อนเหรอ โอ้โหทางนู้นยิงใหญ่เลย ผลิ อันก็ต้องเป็นฤดูร้อนสิ วิ่ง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  ผลิร้อนอันนี้ก็ร่วงใช่ไหม ร่วงแล้วก็หนาวอะไรอีก <laughs> เดี๋ยว โอ้ยชีวิตนะ
This is the end.
เรียบร้อยโปอีไปแล้ว <laughs> โปอีไปแล้ว โปอีใจเย็นนะอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนั่นนะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว เดี๋ยวเข้าหมู่บ้านให้เขาก่อน <laughs> เดี๋ยวขอเข้าหมู่บ้านให้ก่อน เสียงมาจากทางขวาโอเคเปิดทางแล้ว โอ้โห เป็นชั่วโมงเลยเอาละเข้าหมู่บ้านเลยแล้ว
I'm back!
กลับมาแล้วบ้านของฉัน
Whoa, what's going on?
อะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ
The village is in shambles!
ทำไมทำไมหมู่บ้านเป็นแบบนี้ล่ะ
What happened here?
นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
Hey, there's something there!
เดี๋ยวนะมีศัตรูอยู่ เดี๋ยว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 โอ้เสียงบอสด้วย เดี๋ยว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  โอ้ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน โถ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  โถโถโถ โอเคเต็ม โห เอ้ย อ๋อยังเหรอ อุ๊ยเหี้ย อะไรเนี่ย ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว ใจเย็น ไก่ คืออะไร เออ ไอ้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  ไอ้ เมอเมอ เมอ เออเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นของของ อ่าสมุนไพร มีตัวเดียวใช่ไหม เอาไปก้อนหนึ่ง เออ อาจา อะไรอะไรอะไรโดนอีกแล้วเหรอโอ้โห ก้อนหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิมปิมเอ่อ <laughs> เอ่อสมุนไพร อ้าว เออโดนอะไรโดนธาตุลมเหรอ ปิมฮิวหน่อย เอ่อทัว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  ทัวให้โปอี้
Pure water.
นกนก เอาน้ำแข็งไปโอ้มีไฟฟ้าด้วย เออ น้ำแข็งไปก้อนนึง เออโอ้โหน้ำเป้งเลย น้ำแข็ง จะมาโอ้โหหลบ เออใส่เข้าไป เออ อย่ากลัวอย่าได้กลัว เอามึน เรียบร้อย yes หลังจากหลงอยู่นาน เย้เย้เย้ หลงทางอยู่ตั้งครึ่งวันวันนี้ เยี่ยมเลย รวมร่าง บูมแมลงเพิ่มพลังขึ้นแล้ว เอาละ เอ๊ะแต่หมู่บ้านไม่มีคนเลยทำไมมีแต่มุกเกิล หรือเราเป็นชาวบ้านคนสุดท้าย โปอี้ เดี๋ยว เอ๊ะอ๋อมันเดินหน้าเข้าไปได้อีกเหรอ อืม ที่นี่คือ โบราณสถาน งั้นเหรอ งั้นก็ ต้องตัดไว้ก่อนละ ตัดจบก่อน